สวัสดีครับวันนี้พบกับฮัมซุย เดี๋ยวพี่น้อง วันนี้มีเมนูเด็ดให้ เบิ้งครับขี้ปลาเครื่องจะมีพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงครับหอมหัวแดง
อ๋อเดี๋ยว
เครื่องปรุงเฮาสิมีไอ้
เว้ย
ชูรสแล้วก็รสดีน้ำปลาซ้ำนี้ครับผม
บอกว่าต่อไป
เฮาจัดเลยครับอู้เด็ดเลียนนี่นะ
แต่ว่าไปบุกรุกเหรอ มันต้องเที่ยวนอกกัน
เฮาที่ครัวมันแห้งครับ ได้กินป่ะครับได้กินป่ะ กินใหม่สัตว์ <laughs> เราจะความสูตรนะครับแล้วก็เอา ใบมะกรูดลงไปทีหลังนะครับเราคั่วก็ที่สุดแล้วใบมะกรูดเพราะว่าใบมะกรูดอะ เราเอาลงไปแต่แรกบ่ได้ครับมันสิบ่มีกลิ่นหอมคั่วโดนบ่ได้นะครับใบมะกรูดนะครับเราส่วนใหญ่เราสิใส่ทีหลังนะครับ คั่วให้มันแห้งนะครับแล้วก็ ครับเดี๋ยวคั่วให้มันแบบ ใหม่ๆอย่างน้อยนะครับมันสิได้มีกลิ่นนั้น กระทะนะครับผมนี่หอมแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเราใกล้เสร็จแล้วเราตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เอาล่ะเอาใบมะกรูดลงไปเลยครับใบมะกรูดลงไปเลย ใบมะกรูดบอกว่าเขาเรียกใบมะกรูดเป็นปะ
น้องเฮียอีก
โอเคโอ้อันนี้เฮีย ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยพอแล้วครับพอแล้วอย่าใส่หลายๆโอ้เซฟอีหยังวะ
เอาซะ ไหลบ่น
โอเค ผมสูตรแล้วนะครับ ไปเลยพอแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ที่แจกสูตรนะครับก่อนเราที่กินเผาปลา นะครับเรามีเมนูเผาปลาอยู่เนี่ยแต่ว่าเราที่มาแจกสูตรรสเด็ดเขานะครับเอามาแจกสูตรพี่น้องเขาเลยครับวันนี้ ครับผม อันนี้ มันอาจสิมืดเนี่ยนะครับพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดเรากินกันยังเมื่อคืนเนาะ เอาอันดับแรกนะครับ นี่นะครับ ของแท้เขา ผมเปิดซิมไปก่อนแล้วล่ะ มันค่อยได้ที่แจกสูตรครับส่วนผสมนะครับ เวลาเมา เราต้องกินให้สิ เราใส่น้ำแข็งไป
พอแล้วพอแล้ว
ตึบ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  พอแล้วป่ะเนี่ย เอาเพื่อยังเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้เป็นมุกป่ะเนี่ย
มุกมุกมุกบอบอบอ
แล้วเราก็ตามด้วยน้ำเขียวนะครับ
ไปที่ใส่ไร
ปั๊บ เอาจากเครื่องนึง
เครื่องน้ำแข็งพอพอพอเนี่ยพอแล้ว
พอป่ะ
เออ
โอเค ครับผม เอาใส่แค่
นี่
เครื่องพอนะครับแล้วก็ตามด้วย
มีไฮเกน
บีไทเกน อันนี้ผมไปเบิ้งสูตรมาใน Facebook ครับเขาบอก มีวิดีโอเด้
มีแต่รูป
มีแต่รูปครับเอามาลองเฮ็ดเบิ่งว่าชีวิตได้กินบ่ เพราะว่า
ใส่เข้าไปครับ
น้ำนี่เขาก็ซื้อไม่แหละแต่ว่าผมกินไปแล้วเครื่องนึงครับ ผมหิว เติมลงไปเติมลงไปเติมไปเลย เราต้องใส่ไหลป่ะเนี่ย
พอพอพอ
โอ้ใส่อีกนี้
พอ
โอ้พอแล้วป่ะไม่ต้องใส่ไหล
พอแล้วพอแล้ว
งั้นน้ำแข็งอีกไหมนะ
เจ้าคิดออกแล้วนะ
เพิ่ม เอาอันนี้ให้เซฟเพื่อนปั้นครับเจ้าของงั้นเจ้าของเครื่องปั้นเพื่อน อู้ใส่ไหลเนี่ย
มันสิบ่แขน
เห็นปะ
แม่น
อีหลี
อีหลี จัดเลยเจ้า
ครับผม จัดเลยเอากดเจ้าของเครื่องปั้นหน่อยเปิดปลั๊กแล้วบ่เหรอพ่อ เอา
เปิดปลั๊ก จัด กดขึ้นเลย
ไอ้กดวะกดวะ
แม่น
ครับผม เราต้องบดให้แบบน้ำแข็งมันละเอียดนะครับพี่น้อง แต่ว่าอันดับแรกให้ซิมก่อนเอาเดี๋ยวให้ตากล้องซิมก่อนนี่แหละ มาเอาแก้วให้ตากล้องเลย บัว
บ่
<laughs> ถ้าตายก้อนจุ่มนี่ที่ไม่ได้ตายนะครับให้ตากล้องตายก้อนนะพี่น้อง
เอาไป บัว
จัดไปตากล้องให้ตากล้องตายก้อนนะเฮายัน
เอาไปได้ใจ
อย่าซอกเลยล่ะ ขันซอกเราบอกนะคนอันนี้ที่ไม่ได้กิน เป็นไงสม
สุดยอดครับสุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บชิมก่อนชิมก่อน
แซ่บครับบ้านเฮาบ่มีโควิดนะครับเพราะว่าบ้านเฮาเยื่องหู
โอ้ยแคนดีดีวะ
บ่ผู้ใดไปใส่มาใส่ครับเลี้ยงงัวอย่างเดียวฮะ กินหอมใช่ปะ
เบียร์กินมันแซ่บกว่าไอเบียร์อีก
ว่าบีฮาเก้นหอม หอมก็นมเปรี้ยวพี่น้องผมว่าใส่บีฮาเก้นดีกว่า
อันนี้ไปเฮ็ดมาเมื่อนั่น
นะครับไปลองเฮ็ดมาให้นึงแล้วครับแต่ว่าผมบ่กล้าเอาลงคลิปนะคลิปเก่านะครับแล้วผมก็เลยเอามาสู้ซื่อชิมมึงนี่แหละ
ก่อนแข็ง
บอกพี่น้องบทให้เรียนก้อนแข็งลอยอยู่ครับผม
ไปอีกตัว
เดี๋ยวค่อยปั้นไหมเห็นปะ
มันคนละกินกันนะ
กูว่าแม่งคือกินนมนี่แหละ
แซ่บ
แซ่บปะ
กินมันคือกันนะแซ่บ
กินนี่บ่มีปะบีฮากินแซ่บกว่าเนาะ
มันไม่มีฟองหลายครับ
มีแค่นั้นลองมั้งครับพี่น้องแต่ว่าสูตรนี้แซ่บพี่น้องเดี๋ยวเฮาให้เบิ่งตอนที่วันนี้ผมกินปลาเผาต่อเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวเจอกันตอนกินปลาเผาครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจอกันรุ่นปลาเผา ครับผม มื้อนี้ก็ต้องขออภัยนะครับตอนกลางคืนนะเราเย็ดเมนู จากที่เรา เนี่ยครับสูตรเด็ดเราอยู่ นี่ครับ ผมบอกไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันที่ผิดสูตรเนี่ยพี่น้อง วันนี้ปลาเผาครับ เอาย่างเลยครับย่างเลยย่างเลยย่างเลย มื้อนี้อาจที่มืดนะครับต้องขออภัยพี่น้องนะโอ้ยเหล็กคีบก็อยู่หลังบ้านพี่น้องเนี่ย
ที่เส้นนมไหนเส้นหอมบ่
เดี๋ยวเอาเหล็กคีบเดี๋ยว
โอ้ยมันสุกแล้ว
โอเคครับผม สูตรเด็ดผมมีอีกนะครับอันนี้ปลาเผาพวกนี้เราจะกินปลาเผากัน ครับผมฮอตเวลากินแล้วครับปลาเผาเบิ้ง ขี่ปลาเขานะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับจากเชฟเดียว แต่ไม่รู้ว่าสิเป็นได้กินไหมพี่น้องแต่ว่าอันดับต่อไปนะขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ เสือ
นี่พี่อาพี่อา
ครับผมพี่อานะครับ เนี่ยของพี่น้องนี่เขาเอิ้นปลาเผาของแท้ครับ เผาจนดำไอ้สัส
ไอ้สัสเซียนคอม
ขอไปอะไรกับนักคอมนะครับผม ปลาเผาจนดำครับ มาที่เบิ้งกินเบิ้งแล้วก็ข้าวเหนียวครับ
ไปจัดตัว
จัดเลยเสียจัดเลยเอาชนแก้วกันชนแก้วกัน
ฮะ
จัดไปนั่นแหละครับ ขอวางข้างล่างครับโต๊ะของพ่อพอ
บินแล้วได้โซเฮ็ดแนวกินแล้วก็ได้
สวีทเนี่ยกินแล้วแจกสูตรไปแล้วครับ เมื่อครับที่กินทุกเบิ้งครับไปไหน โอ้ยส่วนกันเลยเนาะเชฟเอ้ย
ส่วนก็มีคันเดียวมือนี่แหละแซ่บ
เอามือครับมือคำว่าใส่มือว่าแซ่บนะครับ แต่กูเคยใส่ซอสให้อย่างนี้
โจใส่ตักน้ำจิ้มตัว
เหรอ เดี๋ยว
รอ
ลอง
รอ
เดี๋ยวซีน้ำจิ้มนะครับ
โอ้ย
โอ้ยแต่ว่าสูตรขี้ปลาไม่ได้ปะ
น้ำจิ้มก็
เด็ดครับเด็ดพี่น้อง
ไม่แซ่บหรอก
ผมบอกสูตรไปแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปเบิ้งคลิปเก่าๆก็ได้ ถ้าว่าผมที่พิมพ์ตัวไปเลยครับเดี๋ยวที่บ่มีคนกลับไปเบิ้งคลิปเก่าผมนะเดี๋ยวผมชิบว่าดัง แบบอือไม่ว่าเลย
น้ำจิ้มบ่
พอดีครับ ถุย
เขาก็เขา
กินก่อนนะครับ เพราะว่าเมาแล้วไปทางเขา จากอันสูตรเหล้าผมครับ เบิ่งให้มันจบนะครับ ครับ บ่เบิ่งบ่จบนี่บ่ฮู้ว่าสูตรมันสิแซ่บบ่แซ่บนะครับ และตอนนี้ขออนุญาตไปแล้วผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครับผม คลิปต่อไปครับ